ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันเสาร์นะครับ ที่ 25 มีนาคม 2566 นะครับ วันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์แหละนะครับ มีโอกาสได้พาครอบครัว หลังจากไปเดินไปวิ่งนะครับ ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนี่แหละนะครับ ก็ไป วิถีปฏิบัติวัดปฏิบัติของเรา กินไข่กระทะกาแฟโบราณนะครับ เด็กลูกก็ นะครับ อาหารฝรั่ง <laughs> ฝรั่งอะไรยังไงว่าข้าวไข่ดาว ไส้กรอกนั่นแหละนะไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ มีโอกาสได้ไป แวะอุดหนุน ร้าน บุญนิยมที่อุทยานบุญนิยม ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งศรีเมืองนะครับอยู่ใกล้ๆกับจวนผู้ว่า อุบลราชธานีนี่แหละนะครับ เขาก็เป็น ร้านบุญนิยมเนี่ย ก็เหมือนเป็นเอาท์เล็ตนะครับของ กลุ่ม สันติอโศกแหละนะครับพูดมาสันติอโศกนี่ก็ พวกเราหลายๆท่านก็คงจะคุ้นหูแหละแต่ว่า อุทยานบุญนิยมที่อุบลราชธานีนี่ก็ถือว่าเป็น หน้าร้านแห่งหนึ่ง ที่อุบลราชธานีก็มีหลายแห่งนะครับฝั่ง ทั้งที่อุบลราชธานีนี่เองนะครับอาจจะมีฝั่งวารินชำราบก็มี อีกร้านหนึ่งที่ใกล้ๆกับตลาดใหญ่วารินแล้วก็ เขามีราชธานีอโศกซึ่งเป็นชุมชนใหญ่เลยอุบลราชธานีนี่มีชุมชนสันติอโศกขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยแหละในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับริมแม่น้ำมูลฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับที่ เรียกกันว่าราชธานีอโศกนะครับ คือกลุ่มสันติอโศกเนี่ย แหมมันเราก็ ผิวเผินนะเราไม่ได้ แต่ว่าชื่อของสมณโพธิรักษ์เนี่ยก็อยู่ ในสื่อในอะไรที่เราคุ้นหูกันดีแหละนะครับก็หลายโอกาสหลายกรรมหลายวาระก็เราก็ติดตามทั้งบทบาทของท่านทั้งในเชิงที่เป็นผู้นำทางความคิด ในเชิงพุทธศาสนาเองนะครับ หรือแม้แต่ว่าบางครั้งอาจจะท่านอาจจะไปเคลื่อนไหวขับเคลื่อนนะครับที่คำว่าขับเคลื่อนเพื่อจะ ตามแนวความคิดความเชื่อของท่านเราก็เห็นอาจจะเป็นแนวการเมืองบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาก็ เป็นที่ทราบนะครับส่วนใครเห็น ด้วยเห็นต่างกันนี่เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่า ร้าน บุญนิยมเนี่ย ชื่อบุญนิยมเลยนะแต่แล้วก็ แหมเราชอบก็ชอบใจ <laughs> พูดส่วนหนึ่งเราชอบใจเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันฟังแล้วเย็นดีอ่ะนะมันอยู่ใกล้ๆบ้านเรามีโอกาสมันอยู่ระหว่างทางกลับบ้านอ่ะจากโรงเรียนของลูกหรือจากทุ่งศรีเมืองกลับบ้านผ่านจวนผู้ว่า ก็มีโอกาส ได้ไปแวะ อุดหนุน จับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างตามโอกาสที่สะดวกนะครับก็ วันนี้ก็ได้ไปครั้งหนึ่งนะครับคือ บุญนิยมเนี่ยร้านบุญนิยมเนี่ยเขาเปิดสาขาอุบลราชธานีนะครับเขาเปิด ช่วงกลางวันนะครับเอาละไปช่วงเช้าละถึงเย็นแล้วกันนะครับ ทุก วันเว้นวันจันทร์หยุดวันจันทร์1วันนะครับก็ ท่านไหนที่มา อุบลราชธานีหรือว่า ท่านไหนที่ อยู่ ในละแวกใกล้เคียงก็มีโอกาสก็ลองไปเยี่ยมชมดูนะครับคือสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ก็ผลิตในพื้นที่แหละอุบลราชธานีนี่แหละนะครับ ตาม ในชุมชนราชธานีอโศก รวมทั้งชุมชน ของสันติอโศกที่อยู่ใน หลาย พื้นที่หลายภูมิภาคนะครับ คือชุมชนสันติอโศกเนี่ยเขาเป็นชุมชนแบบ พึ่งตนเองอ่ะเป็นแนวคิด พุทธแบบพึ่งตนเองนะครับไม่ อาจจะไม่เหมือนกับ หลักคิดแนวคิดของ พุทธเถรวาท ในบ้านเราซึ่งเป็นคณะสงฆ์ มหาเถรสมาคมมีวัดวาอารามอะไรเนี่ย ไม่เหมือนกันก็พูดง่ายๆว่า กับพุทธศาสนาเหมือนกันแหละแต่คนละแนวทางนะครับ ส่วน ใครชอบจริตใครก็ว่ากันไปนะครับเพียงแต่ว่า บางครั้งมันก็ คือศาสนาจักรกับอาณาจักรบางทีมันปนสับสนปนกันไปบางทีก็ กระทบกันบ้างปะทะกันบ้างขัดกันบ้าง <laughs> อันนี้สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าบุญนิยมเนี่ย มัน เหมือนคนละขั้วกับทุนนิยมอ่ะ <laughs> นะครับว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับมันคนละขั้วกับทุนนิยมคือทุนนิยมนี่ก็คือ กำไรสูงสุดใช่ไหม <laughs> หลักการนะครับทุนนิยมนี่คือกำไร เป็นเป้าหมายเลยนะครับกำไรสูงสุดแหละนะครับแต่บุญนิยมเนี่ย เขาบอกบุญ สูงสุดนะครับคือยิ่งให้มากเท่าไหร่ ยิ่ง กำไรมากเท่านั้น เอา <laughs> ผมอาจจะไม่ได้สรุป หลักของท่าน แนวทางของท่านทั้งหมดนะในบุญนิยมแต่ว่าหลักอย่างนี้แหละ ยิ่งให้ได้เท่าไหร่ ยิ่ง ได้กำไรมากเท่านั้น คือหลักการถ้าเทียบกับหลักการค้าการขายใช่ไหมครับขายค้าขายก็ต้องมีกำไรมีขาดทุนเสมอตัวก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> บอกว่าคือ ยิ่งขาดทุน มากเท่าไหร่ยิ่งได้กำไรมากเท่านั้น แหมฟังดูแล้วมันก็ ดูขัดกันนะครับซึ่งมันขัดกันแน่ๆแหละแล้วกับระบบทุนนิยมนะครับ หลักการเขามัน คือ มีก็ ดูน่าสนใจนะผมเคยเห็นในรายการ ทีวีเขาเอามาไปสัมภาษณ์ท่าน รวมทั้งสมาชิกในกลุ่ม สันติอโศกเนี่ยรวมกลุ่มราชธานีอโศกหรือ บุญนิยมเนี่ย เขามี4ระดับนะครับ4ระดับมีอะไรบ้างนะครับการค้าขายแบบในแบบบุญนิยมซึ่ง ถ้า ว่ากันจริงๆมันก็ คนละขั้วเลยกับทุนนิยมนี่นะครับ ระดับอ่อนๆนะครับ ขาย ในราคาที่ต่ำที่สุด เท่าที่จะ ต่ำได้พูดถึงคือเอากำไรน้อยที่สุดนะ นี่ อันนี้ เลเวลหนึ่งเลยอ่อนๆเขาเรียกว่า entry นะครับ entry level นะครับ ขั้นหนึ่งเนี่ย ที่ว่าขาย ในราคาที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ยังมีกำไรอยู่บ้างนะครับเนี่ย ยังไม่ถือว่าเป็นบุญนิยมแต่ว่าก็ถือว่าเป็น ก้าวแรกนะครับ ที่จะเข้าสู่ อุทยานบุญนิยมนะครับ เลเวลที่2นะครับ ขายเท่าทุน นี่ขายเท่าทุน นะครับ อันนี้เริ่ม จะได้บุญแล้วถือว่าเสมอตัวเสมอทุน บุญนิยมนะครับ เป็น บุญนิยมอย่างอ่อนแล้วนะครับถือว่าเราไม่ เอากำไรไม่ค้ากำไรนะครับอันนี้อันที่2นะครับขั้นที่2พอ ขั้นที่3เนี่ย บันไดขั้นที่3นะครับอันนี้เข้าสู่อุทยานบุญนิยมอย่างเต็มตัวเลยนะครับคือ ขายขาดทุน นะครับ <laughs> คือขั้นนี้นี่ มันเริ่มจะเป็น ขั้ว คนละขั้วแล้วกับทุนนิยมนะครับคือขายขาดทุนมันเป็นไปได้ยังไง <laughs> ขั้นที่3นี่นะครับ ส่วนขั้น สุด นะครับขั้น extreme ผมใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ แจก ให้เปล่า นะครับ ให้เปล่าอันนี้ อริยทรัพย์เลยคือ ผมให้ คือมัน ก็น่าทึ่งนะครับน่า ผมส่วนตัวผมใช้คำว่า น่าทึ่งแหละแต่จริงๆก็เลื่อมใสในแนวคิดนะครับว่าเอาละมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่มีแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วท่านเหล่านั้นทำได้นะครับซึ่งเราเนี่ยทำไม่ได้นะครับ แต่ก็เห็น แนวทางที่ท่านทำเนี่ยก็ มีโอกาสก็เลย ถ้ามีโอกาสนะครับหรือพยายามหาโอกาสก็แวะเวียนไปอุดหนุน ไม่ได้เห็นแก่ของถูกนะครับคือส่วนหนึ่งอะละราคามันจับต้องได้อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้หวังที่จะไปรับของแจกอยู่แล้วนะครับถึงท่านมีนะบางครั้งก็ท่านก็มีนะเหมือนก็เพราะว่าเขาเป็นชุมชนทางศาสนาต้องคิดอย่างนี้ก็เหมือนโรงทานโรงเจเรานี่แหละถึงเวลาเขาก็มีคนผู้คนเสียสละ นะครับ เพื่อชำระ ส่วนหนึ่งก็เพื่อความ เป็นทานเป็นเอื้อเฟื้อกันนะครับ ขาย ได้ทุนคืนมาบ้างก็ดียิ่งเสมอทุนก็ได้นะครับกำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นเราเนี่ยเข้าไปอุดหนุนเนี่ยในราคาที่ท่านได้กำไรน้อยหน่อยเราก็แฮปปี้แล้วนะครับถือว่าเราก็ได้ของดี มีคุณภาพนะครับ ปลอดสารพิษด้วยนะหลายอย่างก็เหมือนกับ ได้ ล้าง <laughs> ชำระล้างเพราะเป็น ก็ทั้งหมดก็คือ มังสวิรัติอ่ะ ซึ่งมัน ถามว่าท่านทำได้ไงเนี่ยผม คือหลายท่านอาจจะ มีคำถามนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้สงสัยเลยนะ จากที่ติดตามคือเราไม่ใช่สาวกท่านสมณโพธิรักษ์แต่เลื่อมใสนะครับก็แล้วก็ เห็นถึงแนวทางที่ท่าน และก็ มวลหมู่ สมาชิกของสันติอโศก ขับเคลื่อนแล้วก็ ทำให้เห็นเนี่ยก็ถือว่า ชุมชนนี้อยู่ได้จริงนะครับผ่านมา ถ้านับปีนับเดือนเนี่ยมันต้องย้อนไปสมัยผมเป็นเด็กเลยนะกลุ่มสันติอโศกท่านเนี่ย ก็ 2520 กว่า 30 นะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับจนมาถึงวันนี้ก็ปี666 แล้วเนี่ยนะก็ต้องมี 30-40 ปีแหละนะครับก็ แนวทางนี้ก็ยัง ไม่ใช่ก็ยังสิ เรียกว่านับวันนะครับยิ่ง จะ มีผู้ที่ แหมจะเรียกว่าอะไร เรียกว่า พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอยู่ได้แล้วกันแล้วก็นับวันก็ยิ่ง มีความมั่นคงแข็งแรงชุมชนก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ คือชอบวิธีคิดอ่ะ <laughs> ชอบแนวความคิดของท่าน ผิดถูกไม่รู้นะแต่ว่าผมชอบวิธีคิดของท่านเหล่านั้นนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เราก็ยังติด อยู่ใน โลกอยู่ โลกแบบเราเนี่ยนะครับ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วกัน <laughs> คือโลกทุนนิยมแหละนะครับแต่ มีโอกาสก็ ถ้ามีโอกาสนะก็ไม่ละที่จะเข้าไป แวะเวียนเข้าไปอุทยานบุญนิยมเพื่อ อะไร มันก็กระตุกตัวเองเหมือนกันนะบางทีนะเรา ส่วนสำคัญที่ได้นะครับก็ต้องบอกว่า มีอะไรมากระตุกบ้างมันก็ดีอะชีวิตนะครับให้รู้ว่า บางมุม ของโลกใบนี้ บางชุมชนบนโลกใบนี้ เขาก็มี วิธีคิด วิธีการใช้ชีวิต วิธีการอยู่ร่วมกันในชุมชนที่ อาจจะไม่เหมือน ชุมชนอื่นๆ ที่เราคุ้นเคยนะครับหรือชุมชนที่เราอยู่นะครับ ก็ จะได้รู้ว่า นะ โลกเรามันก็มีความหลากหลายนะ ส่วนหนึ่ง การที่มีความหลากหลายอย่างเงี้ย แล้วสามารถ อยู่ร่วมกันได้อย่าง สันติสุข อาโศกด้วยนะครับมัน ก็เป็นเรื่องดีแหละนะครับ ในแง่ของการอยู่ร่วมกันในสังคมอันนี้ ผมถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่สุดที่เรา ทำไมเราชอบไป สัมผัสนะเรา ยังไม่ถึงขั้นที่ คือบางอย่างนี่เราติดนะในโลกทุนนิยมแหละพวกสุขนิยมแหละ <laughs> ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่ว่า ก็มีโอกาสก็เข้าไปสัมผัสชุมชน ซึ่งเย็นนะต้องบอกว่าเย็นนะเข้าไปในชุมชนไม่ว่าจะเป็น ชุมชนใดๆก็ตามนะครับที่เขามีหลักคิดที่มี เขาเรียกว่า ผมเรียกว่าเขาตกผลึกเนาะ ตกผลึกแล้วนะ เป็นสังคมที่ ตกผลึกแล้ว ในระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่ง ลึกทีเดียวนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น อันนี้น่า ชื่นชมแล้วก็ ผิดถูกไม่รู้นะครับแต่ว่าเนี่ยคือตัวอย่างสังคมที่ตกผลึกแล้วนะครับเราเองก็ ยัง ฟุ้งอยู่นะครับก็ต้องยอมรับแหละนะครับมีโอกาสก็ไป สัมผัส ใจได้ไปสัมผัสเผื่อจะได้ เตือนตัวเองนะครับ คุยกัน นะ เราก็ปรับ อาจจะไม่ สามารถไปทำอย่าง ท่านเหล่านั้นได้นะครับแต่ว่าก็ปรับ วิถีชีวิต ปรับ ความคิดปรับมุมมองนะครับว่า แบบไหน พอเหมาะพอดีกับเรา ครอบครัวของเรานะครับนั่นแหละบางทีมันไม่ใช่ คือมันไม่มีสูตรสำเร็จอะ <laughs> เราต้องบอกอย่างนั้นนะคือมันไม่มีสูตรสำเร็จไม่ใช่ว่าใครทำตามอย่างพุทธองค์แล้วจะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อย่างพุทธองค์เนี่ยมันไม่ใช่ นะครับ ท่านที่บอก ตัวใครตัวมันนะครับ พระองค์ก็ ปัจเจกแหละโดยพระองค์เองนะครับ ท่านรู้ก็ตื่นรู้ด้วยตัว ท่านเอง พวกเราเองถ้าจะตื่นถ้าจะรู้ก็ต้องด้วยตัวเราเองแน่นอนอาจจะจำเป็นต้องมีครู มีผู้รู้มาสะกิด บ้างนะครับมันมีเทรนเนอร์พูดง่ายๆก็ เลือกเอานะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีที่ได้ ไป อุทยานบุญนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสก็คงจะ หาโอกาสไปเรื่อยๆแหละนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็ ของใช้ในชีวิตประจำวันรวมทั้งได้ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราก็อยู่ไม่ไกลก็โชคดีเป็นความโชคดีของเราด้วยนะ <laughs> ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับมีโอกาสมีอะไรดีๆน่าสนใจเดี๋ยวก็มาเล่าสู่กันฟัง อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ยินดีที่พบกันครับมีสุขทุกคน สวัสดีครับ